ดูสิยังสวย อยากลุกอยากลองอยากจอง
โอเค อ่ะขอไฟบนเวทีมาก่อนนะ โอเค อ่ะปิดแฟลชปิดแฟลชครับ เก็บ โสดอยู่สองคน แต่เนี่ยที่อยู่บนเวทีเนี่ยโสดทั้งคู่หยอก โอเค เด็กๆเขาน่าจะทานอะไรอิ่มแล้วนะครับ ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติและประธานในพิธีครับ ขอเสียงให้กับประธานในพิธีด้วยนะครับ คุณไอซ์พงศธรนะครับ คุณโยพงศธรนะครับ ท่านผอ.ปรีชานาคสิริผู้อำนวยการโรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรนะครับ ท่านนี่คือภาพประวัติศาสตร์ของปี 2566 นะฮะ หลายคนถามว่าเพลงนี้เพลงอะไร เพลงนี้เพลง
และนักเรียนนักศึกษาทุกคน ดิฉันนางสาวศิริกาบริหาร ในนามคณะกรรมการจัดงานกิจกรรม Merry Christmas and Happy New Year 2024 ขอขอบคุณท่านประธานในพิธี เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิด
พงศธร ศรเพชรนรินทร์ สส.ระยองเขต 3 คณะผู้บริหาร คณะครูอาจารย์ และผู้มีเกียรติทุกท่าน สัมพันธ์ดีระหว่างนักเรียนนักศึกษา ท้ายสุดนี้กระผมขออวยพรให้การดำเนินงานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ วิทยาลัยอาเซียนบริหารธุรกิจประจำปี 2566 ณ บัดนี้
เดี๋ยวนะครับใจ 4 3 2 1 สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการนะครับ Merry Christmas ครับ นะครับ ออกไหมครับ ถ้าไม่ออกมาผมช่วยให้นะ โอเคนะครับ ลอยกันครับ ลอยกัน ปึ๊บ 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 ปึ๊บไม่ได้
หล่อนนักหนาอายุเอาไว้แล้วก็เมินสาวสองท่าทางหน้าตาก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน เดิมก็ปล่อยให้น้องได้ไงกัน สาวนักเรียน โอ้น้องไอ้คือตอจอใจสาวแม่หางคนงามของแรงเอ่ยเคยมีแฟนถ้าตามธรรมดาและเออแล้วเอ่ยเคยแม่ มาเจอรอผู้บอกกายที่ผมมาก่อนน้องเลยนิยม นิยมนิยมที่แสนนิยม อยากแหลกอยากรุ่นอยากลองอยากจองแล้วกูสร้างสม เอาคนชูที่ เออสาว
เยี่ยมช่วยด้วยพลิกมาพลิกมาโถย อาบึ้จับบึ้อาบึ้จับบึ้อาบึ้จับบึ้ อันนี้จะปีอะไรวะเนี่ย เยี่ยม เพลงนี้เอาเราได้ชื่อกันในวัยรุ่นนะ